วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุพจน์ สวัสดิ์พุทธา นายกเทศมนตรีตำบลอิสาณ รับมอบเสื้อกันเปื้อนและหมวกกูเก็บ จากนายเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด เพื่อมอบแก่จิตอาสา และเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมกันช่วยเก็บเศษขยะ และคัดแยกก่อนนำไปทิ้ง ภายในงานการแข่งขัน Moto Gp พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบสี่ ณ บริเวณสนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครไม่เก็บ กูเก็บ นี่คือสโลแกนของกลุ่มกูเก็บ อาสาสมัครที่ทำหน้าที่เก็บขยะรอบบริเวณจัดงาน ด้วยผู้ร่วมงานกว่า สองแสนห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม คน ตลอดทั้ง สาม วันของการแข่งขัน ทำให้เกิดขยะเป็นจำนวนมาก อาสาสมัครกูเก็บจะสลับสับเปลี่ยนกันทำหน้าที่ทั้งช่วงกลางวันและกลางคืน ในการดูแลความสะอาด และช่วยกันคัดแยกขยะ แนะนำการทิ้งขยะอย่างถูกวิธี การประชุมการบริหารจัดการขยะ นำโดย นายสุรศักดิ์เกิดจันทึก รองผู้ว่าราชการฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย พร้อมด้วย นายจำเริญแหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ประธานคณะทำงานฝ่ายดูแลความสะอาด พร้อมทั้งผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดบุรีรัมย์ ผู้แทนจากท้องถิ่นจังหวัดบุรีรัมย์ เทศบาลตำบลอิสาณ เทศบาลเมืองชุมเห็ดร่วมให้ข้อมูลและได้นำคณะชมการคัดแยกขยะบริเวณโซนอาหาร ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นจุดที่มีผู้เข้าใช้บริการจำนวนมาก มีการคัดแยกขยะหลากหลายประเภท และตรวจจุดพักขยะ ซึ่งจะได้นำไปกำจัดตามหลักสุขาภิบาลต่อไป กูเก็บที่เป็นอีกหนึ่งความสำคัญ แม้หลายคนมองว่าเป็นงานที่ไม่ยากนัก แต่ก็เป็นฟันเฟืองเล็กๆ ให้งานประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี